สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้ Bee ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วค่ะ ก็คุยกับเพื่อนๆว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะทานอะไรดีนะ แต่ว่า Bee เป็นคนอยากทานก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากเลย วันนี้ก็เลยได้ ชวนเพื่อนๆขี่รถไปทานก๋วยเตี๋ยวเผ็ดกันจ้า เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเผ็ดที่อยู่แถวต้นผึ้งนะคะ เป็นร้านที่ Bee ชอบมากเลยนะ Bee ก็ได้ขี่รถมากับเพื่อนๆนะคะ พอมาถึงร้านได้ที่นั่งนะคะ ก็ไม่รีรอเลยค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวทานกันเลย ก็วันนี้เป็นเส้นหมี่ขาวเนื้อเปื่อยนะคะ พอได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุยไปสนทนาไปกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทานมื้อเที่ยงนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาชิมกันได้นะคะ ร้านนี้ยกนิ้วให้เลยค่ะ